ว่าเป็นร้านขายอาหาร นี่นะว่าเซียงหรอยอยู่บ้านนะอยู่แถวนี้บ้านนะเซียงหรอยเนี่ย ผมคือผมจะพาท่านผู้ชมครับไปพูดคุยกับเซียงหรอยครับนัดกันไว้ที่จังที่ใสครับ เอ เอานัดกันไว้แล้วไปเถอะ
ยังผู้ไหนเนาะ
ไว้กันนัดทางพี่แหละครับทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงมาถึงมาพูดคุยกันจังหน่อยเอา
โอ้
โอ้ดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดีดี
เอามันแมนมาเนี่ยแม่
คักๆเลยนี่แหละเสียงหลอยคักๆเลย
เมื่อนั้นไปพ่อกันอยู่บ้านน้องกรุงก็ยังว่าแม่นจังสี่ก็เป็นผมปูปะหยัก
ตอนนั้นต้องเปลี่ยนแปลงตัว
นี่มื่อนี้ก็ปัดไปอีก
บาทนี่ก็ได้ปัดไปอีกตัวของแท้บัดนี้ครับครับครับ
เอาหาหมองคุยกันเดี๋ยวเข้าไป
หามองเสร็จละมองได้ดีๆกัน
เซียงหรอย หอยจี้ครับหอยจี้ หอยจี้นั่นคือหยังครับฉายานี่ครับมันคงจะมีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยววันนี้ถือโอกาสครับทักทายสวัสดีกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
และสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมสงสัยครับก่อนที่คุยในรายละเอียดครับ ผมสงสัยนามสกุลเซียงหรอย หอยจี้ได้มาจากไหนครับ
เซียงหรอยหอยจี้นี่คือว่าสมัยนั้นผมไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จ้อยปอยไก่
โอ้จ่อยไปไกล
ครับ
เป็นยังต้องจี้ครับ
มานี่เล่าเลยว่าขันเซียงหรอยซื่อๆว่าได้มันต้องหอยจี้
ตี
คำว่าจี้นี่ครับคัน เล่นตลกกับเซียงหลอด
นะ
นพพลจังซี่
ครับ
ทีมงานผมต้องจี้นี่ครับ
โอ้
บ่จี้บ่ได้ต้องจี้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 เลย
นี่คือที่ไปที่มา
ครับนี่คือที่ไปที่มา
เอาครับเริ่มต้นก่อนจะไปที่ไปที่มาจากหอยจี้แล้วนี่ครับ
ครับ
ขอมาทราบถึงว่าเซียงหรอยเนี่ย บ้านเกิดเมืองนอน นี่ยังกับคนว่าบ่รับก่อนมา
บ้านฝังสายแฮบ้านแพรสายบือ
แง่ แท้บือ
ครับ
นั่นแหละครับอยู่ใสตาจังไหนครับเราไว้ฟังจังหน่อยนะครับ อยู่ใส
บ้านนี่
เป็นคนบ้านใส
ผมกับคนบ้านหนองแสนครับบ้านเกิดอยู่นี่ครับ
บ้านว่ามันเกิด อยู่นี่
พ่อแม่ก็อยู่นี่
อยู่นี่
ครับบ้านฝังสายแฮบ้านแพรสายบือเขาสู่วงการสมัยนั้นคือพี่ไส้ตั้งหมอลำเพิ่น สอสุบิน
โอ้สอสุบิน
ลุงลำเพิ่น
สีขุ่นๆอยู่ครับสอสุบิน
สอสุบินมันมีอยู่บ้านนี่มีหลายคณะที่ครับ
โอ้แต่พี่ชายตั้งสอสุบิน
สอสุบินลำเพิ่น
รุ่งลำเพลิน
ครับ
รุ่งลำเพลิน
ครับ
บาดที่นี่เซียงหรอยเนี่ยมักการแสดงที่แล้วหรือว่ามันบังเอิญมีเส้นสายเข้าไปครับหรือจังได
มักการแสดงก็แล้วครับ
โอ้มาอยู่แล้ว
มักอยู่แล้วคือว่าเพิ่นว่าเพิ่นเล่นเลียงลำมาเกียน
ครับ
เสียงหลอยต้องเป็นหนุมาน
โอ้เป็นอย่างที่ต้องเป็นหนุมานครับ
เพราะว่าเฮ็ดคือหนุมานได้ครับเฮ็ด
โอ้ตรง
เป็นลิงหนุมานได้
ท่าทางได้ครับการได้มีโอกาสได้ไปก็ร่วมกับพี่ชาย
ครับ หลวงพี่ชาย
อยู่วงลำเพลิน
สอสุบิน
โอ้ได้เป็นตัวแสดงได้ปะ
ลุงลำเพิ่น ครับตัวแสดงเลยครับ
บ่ได้แบกกอง
บ่ได้แบก
โอ้นี่ถือว่าไปเป็นตัวเอกเพราะว่า เป็น
เด็กเส้น
ก็มีส่วน
มีส่วนเส้นสายมีส่วนอยู่กรุงเทพก็ไปอยู่ลุงนิรันดร์
ก็มีส่วน ก็มีส่วน อ๋อไปเขาเมืองกรุงเลย
เขาเมืองกรุง
ไปอยู่ลุงนิรันดร์เนี่ยลุงนิรันดร์มันหยังครับ
ครับผม วงดนตรีลูกทุ่งครับ
โอ้วงดนตรีลูกทุ่งรุ่งนิรันดร์
ช่วงแรกไป ล่างถ้วยร้านอาหารช่วงแรก
แม่มึง ของแท้นะครับ เขาเอิ้นว่า บุญบ่เบิดแต่ว่าบ่มีเส้นครับ บุญกระทำอยู่เส้นบ่มี
ไปตามขั้นบันได
ไปตามขั้นบันได
ต้องไปเริ่มต้น
ครับ
ล่างสวม
ล่างถ้วยล่างถ้วยล่างถ้วย
ล่างก้นในหางเครื่อง
มอไปล่างก้น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวล่างแตะสวม
ล่างสอบ
โอ้โห บ่แม่นครับอาจจะเว้าหลุยไปจังหน่อย
ล่างถ้วยเฮ็ดไปเฮ็ดมาบานี่ก็ไปเลยเห็นนั่นดนตรีเพิ่นไปเล่นเลยพากันไปเมือง
ครับ
ก็เลยไปสมัครเพิ่นก็บอกไปอยู่แถวภูเขาทองละ
ครับ
สำนักงาน ครับไปก็ไปอยู่น้ำเพิ่นก็ ไปอยู่กันโดนเติบหลายเดือนอยู่
เขาเอิ้นเป็นหยังเกาะอันพวกแบกนั่นแบบนี้เขาเอิ้น
แบกกองคอนว้อยครับ
คอนพอย
คอนไว้คอนไว้
เป็นคอนว้อยก่อน
เฮ็ดเบิด
เฮ็ดหมดทุกแนว
เพื่อเขาสิเบิ่งว่า
ครับ
หน่วยการดีบ่
คำด้วยการนี้วะ
โอ้คัดทำวัดเท่านี้เนาะคือว่าสิได้เรียนวิชาบ่แบก
ตั้งโค้งตั้งนั่นไปแล้วครับเป็นคอนว้อยแบกของแบกกองขึ้นท้ายรถหมดแล้วไอ้หนาบานี่ซุ่มหมอลำแกนเพชร
ครับ
เพิ่นหัวหน้าหมอลำเป็นพ่อลุง
โอ
เป็นพ่อ้ลุงหมอลำคณะแกนเพชรนี่
ดวงสิมาลุงทางนี้ได้นี่ผมว่านี่
ครับ
มันยังมาพ่ออีกอยู่พ่อลุง
พ่อลุง
อยู่แกนเพชรปรากฏว่า
สมัครเข้าไปเลยครับ ว่าผู้ใดร้องเพลงเป็นมาอยู่น้ำแนวมาแต่ลูกหลานมันผมก็เข้าไปหาเพิ่น
ปั๊บปั๊บแป๊บ
ครับไปปาแปะไปร้องน้ำเพิ่นพ่อเสียงหลอด พ่อกันกับเสียงหลอดอยู่หมองนี้
เสียงว่าที่เฮาว่าเพื่อน
ครับว่าพื้นน่ะเสียงหลอดน่ะ
เสียงว่าบ้านนกกรุงนี่ไหม
เสียงหลอดยอดแฟชั่นน่ะ
โอ้
นี่เราไปเข้ากัน
เพิ่นอยู่ขนาดนี้
ครับ
ไปพ่อกันจำกันได้ป่ะครับ
จำ ตะกี้เพิ่นอยู่กรุงเทพครับเสียงหลอดก็ได้เพิ่นก็อยู่กรุงเทพก็ว่าพ่อกันอยู่หั่นเสียงหลอดร้องเพลงผมก็ร้องเพลง
นี่ หูจักกันไปก่อน
รู้จักกันอยู่แล้ว
หูจักกันอยู่แล้ว บ่ได้ไปย้อนเชียงหลอดแต่ว่าไปย้อนพี่ชายเห็นป่ะ
บอกไปไผไปมั่นไปพ่อกัน
อ๋อ ไป
ไปมารับแกนเพชร รถบัสอยู่ข้างหลังว่ามีอย่างครับ
อ่ะ
ดึงยากันบักไงงอง
ใหญ่
ตาเขียว
ยาเขียวนี่นะครับ
ยาเขียวตาไปห่อ
ครับตาไป <laughs> ยาเขียวดิเนี่ยกันช่องนี่
โอ้เป็นห้องกัน โอ้กันเชิง
เอาเขาปลดแล้ว
โอ้ปวดแล้ว
เขาเอาได้
เขาปวดตอนนี้ละแต่เขาสูบก่อนแล้ว
เอาสูบมาก่อนแล้ว
โอ้โห
ผ่านมาแล้ว แต่มอน้ำบานี้เมาอ่ะดิลง จากรถบัส ไปกินข้าวร้านอาหาร
มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเด้อ
อ๋อ
เขากันชงจังน้อยเนี่ย
ครับ
มันแสดงออกดีเด้
ครับ
มันฟิวได้เห็นป่ะล่ะ
แมนเว่าเรื่องพื้นเสียงหลอดก่อนว่าท่านจบที่เว่าฟังเว่าขวนเล่า บานี่เมาแล้วเมากันแล้วบานี่
โอ้ยบอกเพื่อนมันไปทัวร์เว้ย
เลย ลงมากินข้าวน้ำกันเสียงหลอดไปหยิบ เขาขามาเลี้ยงวันไหมยาขามาเลี้ยงวันเพิ่นว่ามันไข่มดแดง
โอ้ อันนี้เหนียวดิ โอ้
เพิ่นว่าเหนียวเหนียวไปหยิบมากิน
โอ้ย
หลอดมึงกินหยังกินอันแม่เป้งเหมือน
ว้า
มันนี่แม่เป้งอะไรมืออย่าว่าเขาขายวัน หัก
โอ้ย
หักแรงเลย
จะไปบอกเราอย่างนี้เดี๋ยวคลิปนี้พอออกดู
กูจังว่าเนี่ย
ที่ออกก็คือ
ห่วยออกตัว
อะไรเห็นไหมเขาว่า
ที่หลังกันเมาอย่าไปเผลอเลย
โอ้ยไปกินอันเนี้ยติดแมงวันแหม
เขาขาอยู่จานไหมเว้าอีหลีนี่
ไม่เจ้าว่าเล่นว่าอีหลีเนี่ยว่าอีหลีว่า เพิ่นว่ากันเมาซ่า
แม่นเมาซะเว้าคักๆเลย
เพิ่นว่าเป็นแม่เป้ง
วันแม่ปิงลงไปหิวเขาไหล
โอ้ยเนาะ
นำเลย
โอ้
นอกจากนั้นมากัน ออกจาก แกนเพชรมา
เฮ้ยเจ้าต้องบอกไปเลย
ฮะ
เสี่ยงร้อยก็บอกเพื่อนเจ้าผมฟังอยู่ดิ มีที่เด็ดที่กันดิ
เชียงหลอดก็ว่านี่
เสี่ยงร้อยว่าผมฟังอยู่ว่าเพื่อนเสี่ยงร้อยเนี่ย
เฮ้ย ต่างคนต่างว่าเพื่อนกันแล้วก็ว่าแต่สร้างว่าไหม
นั่นแล้วหัวแล้วว่าจังไหน
วางไหน
ฟังเทปน่ะ
โอ
บ่ทันปล่อย
้ งวดหนาเนาะ
เพิ่นว่าหัวหน้า
โอ้แช่เลย
ผมครับ เราว่าเพื่อนเจ้าครับ
ใครต้องเว้าก่อน
หมอบก็จ้อกันหัวกับมันเจ้าหั่นล่ะ
แม่นด้วย
แล้วว่าครับ
ว่า
จากเมาบ่เมาแต่มันเมาเมาหลาย
เมา
รวบรัดตัดตอนซะนิทานมันสิบ่กรอบมันสิยาวโพดหลังจากว่าออกจากแก่นเพชรบ่
เอา แกนเพชร
แล้วก็เฮ็ดงานอื่นไป
นั่นเงินไป
แล้วเฮ็ดจังได๋จะได้กลับมาสู่วงการอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมาสู่วงการวงอ่อนนุมาเกิดครับ
โอ้เอามาเกิดดังตูมเพลงหยังครับน้องเป็นสาวขอนแก่น
อ่อนว่าดังตุ้ม สายสาร ขอนแก่นสายสารหลัก
สายสารแล้วล่ะ
ครับ สายสารหลักดังมานี่ แฟนอ่อนนุมานำไปเอาผมอยู่แต่ลิงท่าน
โอ
บ่ได้เรื่องร้อยต้องไปเล่นตลกคือเขาบ่ได้
้ ครับ
ครับก็เลยคืนมาน้ำกัน
เลยกลับไป
กลับมา
นำในวงอ่อนอุมา
อ่อนนุมา
อย่าง
พาแฟนนี่ละไป
ครับบัดนี้ ตอนนั้นนี่คือว่าติดกันกับพญาเสี่ยงหลอดพญาเสี่ยงหลอดหายไปเลย
เชียงรอยกันมาอยู่บ้านคือกัน
กลับไปอ่อนอุมาบ่
ไปช่วงหนึ่งพ่อกันอยู่
โอ้พอกัน
แต่ว่าบัดนี้ ไปพ่อกันอีก ก็เลยได้อยู่น้ำกันมา อยู่น้ำกันมาจากอ่อนนุมาแล้ว อ่อนนุมาก็ยุบ
ครับ
ก็อยู่น้ำเสอันนี้นั่น บางอย่างที่ตายไป นักร้องบัก เสียงสูงๆบักเสียไล่ไหม
ผู้ใดล่ะ
แสงสุรี แสงสุรีลุงโลด
แสงสุรีติ
ครับไปกับย่ายเลยแสงสุรีก็ไป
เสื้อผ้าจะใส่กระเป๋าโอ้แสงสุรีรถไปอยู่น้ำเขา
ครับ นี่ก็ได้ไปอยู่น้ำกัน อยู่
โอ้ตอนนี้
เล่นตลกคือกัน
ตีแต่ว่าเขาไปก่อนแล้ว
เขาไปวันแล้ว
แต่ของบ้านไป
บ่ไปดอกบ่ไปน้ำเขาครับอยู่กัน
บ้านไปติอยู่กัน ครับแสงสุรีไปแล้วแต่ว่าผู้นี้ยังรับใส่ประชาชนอยู่ซึ่งร้อยเดินไปเสียต้อยครับหลังจากแสงสุรีรุ่งโรจน์แล้วครับ
รับใส่ อยู่นี่พี่น้องไปกัน จากนั้นมาก็เลย มาอยู่เพชรพินทอง
เพชรพินทองโอ้เพชรพินทองถือว่าเป็นคณะที่ดังมากครับดังมากๆโดยเฉพาะตลกถือว่าเป็นหนึ่งในอีสานก็ว่าได้ครับออกมาเทปไหนเทปไหนเนี่ยหัวปีพศไหนนะอาจารย์จำได้
ครับ มาตรฐาน ครับครับ พ่อสอนว่ามันนั่น
ช่วงที่เพชรพินทองกำลังดังๆครับ
ดังๆช่วง ได้แล้ว
จะมีนิ่งนองเงี้ยหนาย่านเข้าไปเงี้ยหนาย่าน
อยู่น้ำกันแล้ว
นุ่งเนี่ยนิ่งนองหลัง
จอยจุกจิก
จาก นพดลแล้ว
ลุงแนมหนิงนองจอยจุกจิก
นิ่งนองเจ้าจิ๊ก แท็กซี่เข้าไปเอาแท็กซี่
อยู่น้ำกันละ
เริ่มกันไปแล้ว
ครับ
เป็นทีมไงเงี้ยหนาย่าน
น้ำกันครับไงนางก็อยู่
ครบ
ครับ
แล้วก็มี เสี่ยงร้อย เซียงหรอยเข้าไปเป็นบางเทปเป็นบ่
มีผม ครับ ไปบางเทป
พอบางเทปก็บ่เห็น
บางเทปผมมี
อาจจะมีบางเทปที่เซียงหรอยเข้าไปร่วมโดยเฉพาะเทปหยังครับเพื่อผู้ชมอยากไปเบิ่งผลงานของเซียงหรอย
แมน สุดที่ห้าฟ้าขาดครับ
ที่ห้าฟ้าขาดแต่มีเทปได้อีกครับ
ครับสุดสติงมันนอก
สติงมานอก
ครับ
สองชุดบ่
ครับสอง
นี่แหละครับหากอยากจะติดตามผลงานของเซียงหรอยหอยจี้นะครับกลับไปเบิ้งนี่นะครับที่เอ่ยว่าเมื่อกี้ครับที่มีส่วนร่วมมีส่วนการในการแสดงกับคณะเพชรพินทองถือว่าเป็นหนึ่งในอีสานก็ว่าได้ครับในช่วงพ.ศ. น่าจะ2530กว่า
30
ระยะนี้เนาะ
นี่แหละ 30กว่า
ระยะนี้ ถือว่าเต็งหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับจนคณะเพชรพินทองนี่ดึงเข้าไปร่วม
ครับครับครับ
ถือว่ามีผลงานที่เข้าตาของ
ครับ
ท่านอาจารย์นพดลดวงพรนะครับอยู่บ้านทุกมื้อนี้แล้วนี่ครับเซียงหรอยนี่การยังรับงานการแสดงอยู่บ่
รับครับ
อาชีพประจำของเซียงหรอยนี่เฮ็ดหยังแน่ครับอยู่ช่วงนี้ครับ
อยู่ช่วงนี้ก็เฮ็ดกับเขาวครับ
กับเขา
เฮ็ดกับเขาวขายกับยาย
เฮ็ดกับเขากับยาย
ครับ
ยายหาเครื่องติ
แม่น
ผู้ที่เฮาว่าเพื่อนไหม
แม่ออกแม่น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 ้
โอ แต่ว่าคันเว้าแต่เรื่องเจ้าของก็หาว่ายองย่อปอปันเจ้าของต้องเว้าเรื่องผู้อื่นจังหน่อยมันบ่
แม่น
จังเซียงหรอยต้องเสียเท่า
แม่เสียแท้เชียงรอดอ่ะ
เฮ้เฮ้
บ้านนี้จังผู้เฒ่าหมู่ตายไปแล้วตำนานเก่าๆนี่
ครับ
ผมนี่ไล่ไว้เลยที่ผู้เฒ่าเก่งๆไล่บ่
ไล่ไว้ยังสิไปต่อซื้อเพิ่นติ
ผมไล่เป็นก่อนไว้ไหม ว่าที่เลยไปบอกอาจารย์นพพลว่า
ครับ
ไปเว่าไว้ฟังว่าอาจารย์นพพลนั่นนะแต่ว่าจังซี่ร้องซี่มันสิดีบ่เฮาเฮ็ดเพลงสตริงเฮ็ดเพลง
ครับ ครับ
เร็วๆใส่
แต่หมูที่ตายหายไปจากไป
ผมสิไล่ผู้ว่าท่านตายก็ยังอยู่ไล่เข้ากันเนี่ย
อะไรใส่ไปอะไรต่อไปวะ
อยากฟังบ่
โอ้ย
อยากฟังร้องมึงบ่
เอาจังไรกันน่ะ
เอาจังหน่อยเนาะ
ตึมเป็นแหล่ติ
เป็นหยังกันผมสิเดินไปเลยว่าเฮ็ดจังหวะนี่แหละใส่เอา
ให้เขา ตึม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 
บ่ใหญ่สวยบ่ยากกำนั้นอยากไงเท่าสารู้แล้วสังกาแล้วโลดเจ็กสงกินเหล้าเจ็กกินข้าวขางัวเท่าไหมหาบนุ่นเท่าตุ้นลิ้นไผ่เท่าไส้ห้อยมาเท่าผ้าห้อยหมูเท่าสู้ขายยาเท่าท่าสีเขาไม่เมาจมดูและเท่าบูดากหน่อยไหลอีต้อยใส่หัวก็ยี่บัว นี่แหละครับ
หมูตายไปแล้ว
หมูตายเลย
บัตรซื้อเจ้าของเอาเขาช่วงไหน
ว่าท่านเขาครับ
บ้านตา
ว่าท่านตายว่าเลยว่าท่านเขา
เจ้าไปแซ่บแซ่บบ่ยาก
ครับเลยอะไรมา บัดตามเท่านั้นมันสิเร็วกว่านี้
เจ้
กันผมเห็นนี่ ช่วยว่าอยากกับนั่นอยากไงเต่าสารู้แล้วสังกาแล้วรวดเจ๊สงกินเหล้ากินเขาขังวะนี่ผมจะเห็นแบบนี้วัน
ที่ต้องเรียกเอามีหยังสิฝากกับท่านผู้ชมในบ่ครับเชียงรายเกี่ยวกับงานเกิดมีงานมีการ
เอาขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้ออันนี้การมีงานอยู่ใส่งานขึ้นบ้านไหมเมื่อเผาบ้านบ่มันเผาบ้าน
เอาบ้านบ่ขึ้นโอ้ย
เผาบ้านบ่ขึ้น งานขึ้นบ้านและงานแจกเขางานกฐินทุกงานครับงานบันเทิง มาเลยครับมาจ้างเลยครับ
ติดต่อเชียงราย
ติดต่อผมก็ได้
ราคาเว้ากันได้
เป็นกันเอง
เป็นกันเอง
ซอยได้ทุกแนว มีอย่างมาเลยครับ
ครับ
รับรองว่าบ่ผิดหวัง
ครับจะติดต่อเชียงรายก็ได้
ครับ
ในทีม งานที่เขาติดต่อเนี่ยมันหยังล่ะครับเป็นงานการแสดงประเภทไหน
งานการแสดงคือหมอลำสาวเพชรศรีคำ
ครับ มีตลกพร้อม
สาวอีสานย้อนยุค
ครับ นี่เป็นลำวง
นี่ละวง
กับทีมของเซียงหลอด
เสียงหลอด
ยอดแฟชั่น
ยอดแฟชั่นอาจารย์นพพล
อาจารย์นพพลมนสยามอีกผู้หนึ่งก็มาเสริมทัพอีกนะพันเพลง
มนสยาม นับกับพันเพ่ง ชื่อดังแมน
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังสร้างนักร้องใหม่น้ำอีกคนหนึ่ง
โอ้ กำลังฟอร์มทีมงาน
กำลังฟอร์มทีมครับ
เพราะว่าช่วงโควิดก็ลบๆซ่อนๆแน่
ครับโควิดนี่แหละเนี่ยมันบ่ได้งานย้อนโควิดนี่แหละ
บ่ได้งานช่วงโควิด
พ่อแม่พี่น้องมานี่เปิดเป็นทางการเลยครับมาเลยครับตอนนี้
เปิดเป็นทางการ ติดต่อเซียงหรอย
ละวง
หอยจี้
จากผมเซียงหรอย
ได้
หอยจี้แล้วโทรศัพท์นะครับเด้อเบอร์เด้อซ้ำอีก
ซ้ำอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวกล้องนะมองกล้องนะเออ
ซ้ำอีกเด้อ
ครับ ครับ ครับ
0954060855จำไว้นะครับ
ตามไปดีๆ
เบอร์นี้นะครับติด
มาสุดท้ายท้ายสุดของรายการครับเนื่องจากคุยกันมาท่าเงาเหยียดเงานั่นครับสารพัดสารเพครับที่ไปที่มาของเซียงหรอย หอยจี้เป็นยังต้องจี้หอยเป็นยังต้องหอยจี้ก็ได้คุยกันมาเป็นทีเรียบร้อยครับทางช่องก็คงจะต้องขอขอบคุณเซียงหรอย หอยจี้ที่ให้โอกาสมาพูดคุยนะครับมาเปิดเผยถึงชีวิตที่ไปที่มาให้ท่านผู้ชมแฟนครับแฟนรายการได้หู้นะครับเพราะว่าจะใกล้จะไกลนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครั
ขอบคุณคร บัและขออำลาท่านผู้ชมไปในโอกาสนี้นะ
บ
โฆษณาอย่ากดขามนะครับฟังเบื้องจักน้อยๆหนึ่งครับจังกดไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอีสานมาเกิดสารบันเทิงครับขออำลาไปนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับ ไปเรียนฝ่ายหนอง